ผู้ใดบอกเรา
เออท่านพี่พี่ใจบ่ข่อย
ท่านพี่บอก
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านจ้า
บ่ฮู้ข่อยบ่ เบิ่ง
วันนี้คุณยาย Channel เซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้องค่ะ บอกว่ามาเป่าเค้กค่ะพี่น้องค่ะ เค้กไอติมค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เอานี่ให้
แมงอันนี้แล้วก็อะไรนะแมงกุจีนะ
วันเกิดค่ะนี่คือนี่คือของขวัญวันเกิด
พี่น้อง
มีซอน
ของกันสาวสวยนะจ้า
เรียก เรียกสาวสวยตื่น
นี่คือของขวัญวันเกิดของขวัญ
เค้กไอติมค่ะพี่น้องค่ะ
กับนี่
ลำไพก็มีของขวัญมาให้ ดูพี่น้อง ของขวัญสาวสวย
เพิ่งมาเป็นพยานว่ามีอย่างให้
เออพี่น้องมาเป็นพยานให้ในเด้อนี่ค่ะพี่น้องอันหนึ่ง
ของขวัญวันเกิดค่ะ
เอายกยกน้ำส้ม
เออ
ส้มแมนดารินเอา
เอาสวมน้ำแน่
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
เออมี
เอาหอยนิ้ว
ของขวัญวันเกิดพะนะ
ของขวัญวันเกิด
เนี่ยพี่น้องจากของขวัญวันเกิด
สาวสวย ของขวัญวันเกิดสาวสวย มีแต่ของชอบชอบ
เรียก ไม่ใช่เลยหรอกเรียกสาวสวยมาตั้ง
เป็นไดเซอร์ไพรส์คักมา
พี่น้อง มาถึงตะลึงเลย แล้วเราก็นึกว่าเค้กก้อนใหญ่นะคะพี่น้องขาแต่ก็ใหญ่อยู่นะ
บินไปอ้อมโลกไม่เหรอจังเอามาใส่ถุงเดียวกัน
โอ้สุดยอด
บ่เด้อนี่ห่อไปต่างหาก
บ่บินอ้อมโลก
สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะเพื่อนสาวดูสิลำไพก็เอาของชอบมาให้กินซะด้วย แต่ไอติมเนี่ยพี่น้องจ๋า
อืม
มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเออไอติมค่ะพี่น้องค่ะ
กิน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 บดบ่ดิ
จะกินมันวะล่ะ
เออนางจะกินหมดไหมวันนี้ โอ้สุดยอด แต่ก็ขอบบุญขอบคุณคือเก่าดอกพี่น้องค่ะคุณยายมีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยกินเค้กอันใหญ่ขนาดนี้สักที
ของคนกินแหลก
ของขวัญชิ้นแรกในรอบ ในรอบครึ่งครึ่งค่อนคนค่ะพี่น้องค่ะ
ครึ่งทศวรรษ ครึ่งศตวรรษ ครึ่งศตวรรษ
ตั้งแต่เกิดมาก็เนี่ยเพิ่งได้ของขวัญนี่เลยพี่น้องค่ะ
หูแน่หูแน่ของขวัญน่ะ
ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคย birthday เลยนะคะพี่น้องค่ะไม่เคยเจอเทียนเลยค่ะ
เจอมานี่ล่ะเจอมานี่ล่ะ
โอ้ย ขำน้ำตาเล็ด
ต้องไปลักตัดทุเรียนเขาว่าหันได้แกแกงตัดลงมา
อืม
โอ
ถุง้มือไม่ได้หน่อย
สุดยอด Happy birthday to me
ได้หลังอ่ะ
เออรัก
เด้อค่ะเด
โดน้จับ
อพี่น้องจ๋า เอากินใหญ่แล้ว
ของของของจันแซ่บกว่าเด้
อันนี้ก็ Happy Birthday นะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบสอง
พามาหมาด
คุณนายลำไพ
ปีเดียวกันหรือเปล่า
ปิราศีเดียวกันเลยราศีเมษ
ราศีเดียวกันราศี
ราศีเมษ
เกิดวันเดียวกันหรือเปล่า
ราศีเดียวกัน
คนละวันนะ
ดูสิคะพี่น้องขาดูสาวสวยนั่งสิ อันนี้ก็คุณนายปุ๊กปิ๊ก คุณนายปุ๊กปิ๊ก Happy Birthday ก่อนสาวสวยเลยพี่น้องจ๋า หมด
มันมีก้อนดำคือลือ
หมดกระปุกไปแล้ว เออสุดยอดสุดยอด เนี่ย สาวรุ่นพี่น้องค่ะ รุ่นไหนไม่รู้
รุ่นแย้ม
รุ่นแรก
แย้มฝาโลง
แรกแย้มคุณยาย คุณยาย Chanel บอกรุ่นแรก แรกแย้มฝาโรงวซานอุ้ยมันกับบักคักปานนันดอกเนาะเห็นว่าก็ได้
แล้วเสียงดิเสียงอันนี้ดิเสียงกลุ่มอันนี้นะอันอื่นปิดแล้ว
ปกติเขาจะขับออกไปเขาก็บ่ค่อยได้ขี้คร้านเนาะ
ก็เลยตัวรถแล้วอันนี้เป็น
เออ
กึ่งจึงกึ่งจึงใส่รถอยู่หมู่บ้านเนี่ย <laughs> ขี่รถไกล
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำ
เอ้าก็เห็นข่อยตัวผู้น้อยๆหลอดๆแท้ฮะนี่
อ๋อ
วันนี้ไปก่อน <laughs> เงียบก่อน <laughs> มันจะเห็นผู้ใหญ่ผู้น้อย
ขายขาดแล้วล่ะปิด
เออ
ไม่ใช่ผ่านมา
อ้วนคืออึ้งอย่างเขาก็ฮักดอกแม่นเบ้ออึ้งยืนมันอึ้งอย่างอ้วนคืออึ้งยืนนี่เขาก็ฮักดอก
อ้วน
แม่นบ่
อ้วนบ่อ้วนเขาก็บ่ไปไสล่ะล่ะ
เออ
อืม
เพราะว่ามันไปบ่ได้
ป่านนี้แล้วติ
มันไปแล้ว
แล้วเด้
มันไปบ่ได้แล้วมันไปแล้วมันก็กลับมาคือเก่า
มึงไปจากกูมึงตาย มึงไปจากกูมึงตาย
ไปจากกูมึง
รุ่นนี้
ผู้ใด
ตาย
ตะกี้
ตายกูตายหรือมันตาย
มึงตาย
กูจะตายก่อนมันติ
มึงสิตาย
ฮะกูตายหรือมันตายสงสัยกูตายมากกว่า
ต้องใจกูจะตายก่อน
เออสงสัยกูตาย
เออ
กินติ่มเด้อพี่น้องเด้อเออบ่แม่นกินเค้กวันเกิดเด้อจ้ะเด้อ
เจ๊มันเกิด
เค้กวันเกิดเด้อจ้ะเด้อกิน
พวกเนี้ย
มื้อนี้ใส่เสื้อเต็มบ้าน
เค้กค่ะ
เล่นไฟกับซอมไฟได้เกือบห้านี่ก็ได้
เจ้าเกิดมื้อเดียวกันกับหลานชายข่อยยี่สิบสี่
จักแม่นหรือบ่
หลานข่อยนี่
บ่แม่นเฮานี่จักแม่นหรือบ่
แน่เอาห้าสิบสองปี
เขาบ่แม่นเขาไปแจ้งเกิดรุ่นก่อนข่อยเกิด
ที่เจ้าก็เลยเอามื้อนี้ซื่อๆ
ว่าก็เอามื้อนี้ล่ะเขาให้
เขาให้มามื้อนี้ติ
เขาให้มื้อนี้ก็เอามื้อนี้ล่ะ
ที่จริงเจ้าเกิดมื้อใด
เอาก็ยังว่าบ่ฮู้เกิดอยู่ในป่า
บ่ฮู้ อู้ตาย
เขาไปแจ้งที่หลัง
แม่ไปเฮ็ดเฮียถิ่มอยู่ในป่า
เอาไปแจ้งวันเกิดที่หลังก็เกิดมื้อนี้ก็เอามื้อนี้ตัว
หอบ หอบกับมาในเฮียนติหอบมาบ้านติ
มันก็ลดอายุเจ้าของลงหน่อยนึงก็ดีอยู่เด้เนาะ
ก็ได้ก็ดีไปตัวดิ
พยาพานคือกัน
เออ
มีวันเกิดด้วยกันเราเราสมมุติเอามือใดกับมือนั้น
ข้อยก็บ่มีวันเกิดจ้ะเลยบ่ได้อิหยัง
เอา
เมือง
ถ้าเกิดพร้อม
นำเขา
หนองไผ่
หลัง
เลยบ่
เฮาลาวอุดร
อุดรบ้านใด
คนใดน้องไผ่คือจั่งจื่อบ่ได้
ว่าอุดรบ้านใด
เห็นแต่นะเห็นแต่ผู้
บ้านผือ
โอ้ยบ้านผือ
ขาวๆผู้ใดซั่นน่ะผู้ขาวๆน่ะ
นี่น้องไผ่ข่อย
บ้านผือบ้าน
แม่
ดัง
ลึกลับ
ยี่อำ
โด่งๆน่ะแม่อ้ำงามตัวล่ะ
บ่แม่เยี่ยมคือผู้งาม
ผู้งามตัวล่ะ
ลาวอุดร
เออเราก็สวย
มาอุดร
เรานักฟ้อนตัวนั่นสุดฟ้อนเขาก็ฟ้อนตัว
อืม
ก็เป็นอสมเขาฟ้อน
แค่บ้านผือ
โอ้ได้น้องสะใภ้แล้วหลานสาวสิบ่สวยเป็นหยังติอีน้องอ้ำ
ไทบ้านผือสิเว้าเนอๆไทบ้านผือสิเว้าเนอๆแหน่จักหน่อยสิเว้าออกไปนอก
น้องอ้ำก็สิบ่งามเป็นหยังติ
หุ่นสูง
อืมเป็นดารา
สูงสลูดเลยมันคือสูงแต่ลูกมันลูกไส้กับ
พอมันก็สูงได้ล่ะ
ลูกไส้ลูกไส้มันก็ร้อยแปดสิบกว่าสูงคัก
น้อยมันกินนม บ่เห็นลูกเจ้าก็ยังสูงเจ้าสิเตี้ย
อืม
เด็กน้อยมันก็ยังสูง
บ่นว่าเป็นเตี้ยมันตาเหลือก
ๆยอมรับความจริงเนาะ
ยอมรับความจริง
ว่า
ใหญ่เนาะมันเพราะว่ามัน
มันกินนม
ถ้าว่า
มันได้นมได้หยังบ่คือซุมเฮา
อืม
ถ้าว่า
อยู่
บ่คือซุ่มเฮาเด้
อันยาคู่ขวดเดียวกินสี่คนพู้นเนาะ
บ่ได้กินจัก
ขวดใหญ่ขวดน้อย
บ่เคยได้กินจักหน่อยบ่เคยได้
เทื่อ
อือบ่ค่อยได้กินโดนๆได้กินเที่ยดอก
กินจักเที่ยยาคู
บ่ว่าบ่โดนบ่
ว่า
นมก็บ่ได้กิน
ได้เคยได้กินจักเทื่อ
นมก็บ่ได้กิน
โดนๆได้กินเที่ยเด้
ได้กินอยู่ตังเมกับขนมปลา
เออตังเม่
โอ้ยบักตังเม่แม่นอยู่ได้กินอยู่
ตังเม่ได้กินอยู่
ตังเม่กับขนมป่ามากินกับข้าวเหนียวซะอ้าวโยถึงอดีตหลาย
น้ำไหลเด้
ที่ไหน
เอาอย่าเปิดมันร้อนหลายเนี่ย
เหงื่อแตกแน่
เอาบอกพัดลมไปเปิดแอร์ไป
อย่าเว้าถึงอดีตหลาย
ความเก่าความหลังติ
เปิดแอร์แล้วสิบ่อยากไปข้างนอกเดี๋ยวโควิดมันสิกลายพันธุ์
มันรวยโพด กลายพันธุ์แล้วบ่ต้องย้านมันดอกโควิดอ่ะ
มันกลายไปเบิดแล้วซุมื้อนี้
เออบักม่วงอันนี้มาได้เนี่ยเดี๋ยวล่ะเอามาปอกกินนะม่วงอาจารย์น่ะ
ม่วงอาจารย์ติ
มึงเอาของอาจารย์มาหน่วยนึงมึงต้องเอาไปให้อาจารย์ลังนึงเด้อซั่นดอก
เพราะอาจารย์ไม่หน่วย
นี่นะหยิบหน่วยเดียวคนละหน่วย
หยิบผู้ละหน่วยมึงต้องเอามาให้เพิ่นลังนึงเด้
เยี่ยมวนกับคุ กับคุหนึ่งเนาะพระอาจารย์กับเทศเทศให้เขาไปกับตากะเหลี่ยงแนมน้ำหมกม่วง
ว่า เออ
สิเป็นสิเป็นนั่นสิเป็นหนังนั่นสิเป็นหนังบักแยมเด้ถ้าสิจับอันใดก็
ยัง ยังให้กูบ่นอติยังให้กูบ่นอติ
สิจับบักงอกอะไปเห็น
เป็นแต่เป็นแต่ได้บุญหลายแต่นอบาน
พี่บอลข่อยแนมมึงตาเราเราเทศไปแต่ตาเราก็แนมมึงตาบักม่วง
ผมสิไปเอาเพิ่นเด้
พาสิจับอัน
คือเป็นคือเป็น
พาสิจับหน่วยใดก็
คือเป็นแต่ได้บุญหลายแต่นอบานนี่ไปวัดมาบ่บุญพระ
วันนี้วันพระ
เอาเอาเอามันยังที่
เออ
เอาก็ว่า
มื้อนี้
เดียว
วันพระตัววันพระเนาะ
เอา เอากับ
มื้อนี้วันพระ
เข้าวัดเนาะ
บักม่วงบักม่วงกับครูหนึ่งเนาะพี่มวนก็บอกว่าเอาทำแม่เอาเอาไปพนะไปกินมานะก็ไปย่างหยิบไปบัดนี้มีคนมาเฮ็ดสังฆทานสงสัยวันเกิดยังพากะเทศไปแต่ตาน่ะแนมมึงตะครูบัก
ซ้ำ เออ เออ
อืมโอ้ยบ่จะนอนดิ
ม่วงอยู่สิ
ละมักบักม่วงที่หยังตัว
บอกก็เลยเอากูละหน่วยนั่นล่ะแล้วแนมหลาย
ละมักก็หยังนี่ตัวเมื่อใดมันยังถามเนาะค่ะบักม่วงไปถวาย
เออ ดีตัว
เออ
มื้อรุ่นมาก็ยังถามหาบักม่วง
ดีตัวบ่หลงสาวเหลือไว้ให้อาตมามั่งนะ
บ่หิวกู คนคนจับห่วงขึ้นมาติว่าหยุด
เออ
หยุดหยุดดิอยากจะหยุดแท้หรืออยากจะหยุดอีหยังดิ
หลง หลงสิ หยุดอย่ายกโคใช่ไหม
อันคนสามคนนั่งอยู่ข้างหน้ากำลังรับพรก็ยังบ่แนมเขาไม่ตาเสียงแนมตะขู่อยู่สิ
มึงจะมึงจะถือห่วงมาเนาะติห่วงกู
บอกว่าแล้วบอกแล้วมึงไปเอาเพิ่นมามึงต้องเอาไปเป็นเพิ่นกลับขึ้นไปเป็น
มึง
บานนี้
ลัง
มึงจะเย็บเป็นหน่วยมึงจะเย็บเป็นห่วงกูแล้วนะ
พี่น้อง พี่น้องค่ะวันนี้วันนั้นวันนั้นเรื่องชาวบ้านนะคะวันนี้วัดแตก
วันนี้วันพระนะ
นินทาพระ
เหรอ
วันพามันนินทาพาที่ไปวัดมา
เออ
อืม
วันนั้นก็เขาวันนั้นเขาก็ปักหมุดวิธีหนึ่งแล้วนะ
บอก
วันนั้นวัดแตก
เออ
วันนั้นวัดแตก
วันนี้ วันนี้จะปักหมุดเข้าวัดอีกแล้ว
ออกมาจากวัดเด้
ดู ดูสาวๆเซตนี้พี่น้องสามคนเนี่ยดูนะ
กันฐานไว้เด้อสิ
ไปวัด ไปวัดเพิ่งออกเมื่อกี้นะ
ยังเป็นไงสาวสวยออกมาจากห้องนอน
เออ เออ สาวสวยนี่ก็มีหน้าที่ทำบ้านเขาแตกอย่างเดียว
แต่ว่าเราอ่ะมักอีหลี
อืม
อาจารย์เรามักบักม่วงเออ
บ่
ไปกินบ่ทันดอก
เออ
มันกินมาทันมันสุกแล้ว
สุกโพด
นั่น
สุกงอมคัน
โอ้แล้วก็แจกองค์ละหน่วยละหน่วยเด้
เอาใจแล้วกับครูนึงเนาะก็หยิบเอาเลยเนาะ
อ่าน่ะ ที่ไปเถียงกินของเขาอีกได้บ้าง
มึงแกเสียนี่
เราจะไปแจก
อย่าถือห่วงเด้ออย่าถือห่วงกู
เออ
ไม่จะถือยกคุไปหมดเด้อเด้
เสียนี่กับเสียพระ
อย่าแจกห่วงกูไปเด้อสิ
เสียพระเราให้มาเสียพระ
พูด
คิดไม่ออกกูสัน
เออคิดไม่ออกบอกหลวงพี่
ลงพี่ดำ
พี่ไหนล่ะพี่ดำให้
พี่
หลวง
เด้
น้ำฝน
พี่น้ำฝนเด้ เนี่ยก็เสื้อผ้าเด้เพิ่นให้มา
เออคุณอ่ะพระ
ไม่สามารถเลย
ไปซอยงานเพิ่น
พระก็ยังเฮ็ดเสือเนาะ
เออไปซอยงานเพิ่นไง
เมื่อสีเสียผ้าด้วยมัน
อืม
ไปเก็บกวาดเก็บหยังซอยเพิ่นก็เลยให้นี่มาให้เสือมา
เออ
มีรุ่นอีกต่างหาก
บ่แบ่งให้ ประพรเลยเตะ <laughs> ไม่การบ่
เพราะแต่ว่าเพราะเพราะฉะนั้นรถเฮาบ่ต้องมุ่งเดี๋ยวเฮาจังสิได้ออกนะพี่น้องเนาะ
อ่า
ยายพรบอกให้ไปมุงรถให้หน่อยไม่ต้องมุงค่ะเพราะมุงแล้วยายพรจะไม่เอารถออก
ไม่ใส่
กางเกงมันเป็นใส่ดี
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปเที่ยวพันนะ พูดละเพิ่น
เออกางเกง
เอ
เกงเป็นใส่ดีเนาะถูกกางเกง
อ
อืม
โอเคนะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณสุกูทุกคนนะค่ะเด้อที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ
โอเคค่ะ เจอกันคลิป
สวยๆจากพระ
ฝากขึ้นเจ้าละจ้า
หน้า
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสวย Channel ในเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มึงคุณนายล่ำไพ่ปิดปากแล้วสิไปใส่บนในญาตินี่ยัง
จะกลับบ้านแล้ว
ปุ
ถึง
โอ้
้
เวลา
เพิ่นจะไปกินอันนั้นกับ
ย
มันจะไปกิน
สามีเพิ่นกิน
กินจะไปกิน
ฟองดู
เนี่ยงกับ
ฟองดู
พูดน่ะ
กินฟองดูฟอง ดี
What is ฟองดู
ชีส
มีนัดกับ
มีนัดกับใครจ๊ะแล้วคุณนายมีนัดกับใครคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีคุณนายก็อยู่ยาวคุณนายทำขนมใช่ไหมคะโอเคค่ะ
คุณนายเฮ็ดขนมคุณนายเฮ็ดขนมให้ เฮ็ดได้หลายเด้อจะจะขมนะ
เออ อย่าขมนะพนว
บ่ขมดอกเพราะว่าใส่อันนี้
ใช้สูตร
บ่ได้
บ่ได้ใส่
ตะกะ
ใส่เด้
บ่ใส่เบกกิ้ง
อืม
เออ อ้าวทำไมไม่ใส่เบกกิ้งโซดามันจะแซ่บบ่
บ่ได้ใส่อันบ่ได้เฮ็ดเค้ก
เพิ่นเฮ็ดขนมปังที่มื้อนั้นนะเอาใหญ่ๆโลดบ่ได้ติ
ขนมปัง เออได้ได้
อ๋อเฮ็ดขนมปังอัน
ใหญ่
มีพิมพ์อยู่บ่
ใหญ่ๆ ใหญ่ๆเทเลอร์บ่
ๆบ่ บ่มีเฮ็ดจั่งใดมัน
อือฮะ
มีแนวว่างบ่เอาถาดวางใส่ก็ได้
มันหายไปไหนบุเนี่ยหาบ่พ้อ
อืม
ถาดอันที่ว่าเป็นยาวๆน่ะ
ก้อนใหญ่ๆเลยบ่
เออเออ
อืมบ่มีบ่มีถาดหายไปไหนบุ
แต่ว่ามันสิแซ่บบ่นะ
อันน้อยๆก็ได้เฮ็ดคือเจ้าเจ้าเฮ็ดเอาน้อย
โชคดีบ่สุขุสุขคนนะคะพี่น้องขาเว้าขาดตอนค่ะแต่คุยขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เข้ามาติดตาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับชมคลิปสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีแต่คุณนายเด้อนี่เด้อที่นั่งอยู่นี่คุณนายอะไรไม่รู้
อือฮึ
น่ายล่ะ